รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ ช่วงนี้วินนี่เดอะพูในประเทศจีนนี่ห้ามพูดถึง เพราะว่า character หน้าตาของวินนี่เดอะพูเนี่ยคล้ายกับท่านผู้นำพูดถึงไหนแล้วนะ สังคมไทยชอบเรื่องอะไรครับ ผี ถูกต้องอย่างการ์ตูนที่พวกเราอ่านกันเยอะๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคนันวันพีซตั้งแต่การ์ตูนจริงๆไปจนถึงการ์ตูน XYZ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看จีนจำเป็น我是电视台节目主播周老师สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นรายการสอนภาษาและพูดคุยสบายๆที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการและผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับวันนี้เรื่องราวค่อนข้างที่จะสดใสนะฮะเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการ์ตูนฮะ แล้วมันมีอิทธิพลอย่างไรต่อใครไม่ใช่แค่คุณกับผมหรือท่านผู้ฟังนะฮะแต่มีอิทธิพลต่อคนทั่วโลกเพราะว่าทุกคนก็เคยเป็นเด็กถูกต้องไหมครับตอนเป็นเด็กชอบดูการ์ตูนไหมฮะชอบใช่ไหมฮะผมก็ชอบนะครับโตขึ้นมาดูไหมครับก็มีดูบ้างนะเพราะต้องยอมรับว่าการ์ตูนทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กดูเท่านั้นผมยกตัวอย่างนะครับเมื่อปลายปี 2019 ที่ผ่านมาภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีชื่อว่าเหนือ นาจาไง นาจาก็ยังสามารถที่จะเฮ้ยเอาผู้ใหญ่อยู่นะสนุกไปด้วยได้อะเรียกได้ว่า range ของผู้ชมการ์ตูนเนี่ยนะครับกว้างมากขึ้นทุกวันทุกวัน เรามาดูประวัติของการ์ตูนกันนะครับสมัยที่ผมยังเด็กๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าผมอีกนะครับก็จะมีร้านโชห่วยที่ปัจจุบันนี้ก็หายากเหลือเกินร้านหนังสือข้างทางแผงหนังสือพูดกันง่ายๆคุณเคยเห็นหนังสือการ์ตูน5บาทไหมผมนี่เห็นหนังสือการ์ตูนตั้งแต่5บาทถ้ารุ่นพ่อแม่ผมเนี่ยอาจจะเห็นหนังสือการ์ตูนตั้งแต่ 2-3 บาทด้วยซ้ำไป การ์ตูน5บาทของคนไทยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสังคมไทยชอบเรื่องอะไรครับผี ถูกต้องการ์ตูนผีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะคนไทยชอบมากนะฮะเพราะว่าชอบเรื่องหลอนๆแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่อยู่กับคนไทยมานาน เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องน่ากลัวก่อนคนทำบาปทำกรรมแล้วก็ไปเจอผีก่อนสุดท้ายก็ตบเข้ามาเป็นข้อคิดทางด้านศาสนาเนี่ยคือสไตล์ไทยๆนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องวรรณคดีพระอภัยมณีพงศาวดารนู่นนี่นั่นหรือ ล้อเลียนการเมืองจึ้งรื่เช่นคุณชัยราชวัฒน์เนี่ยหรือตุยตูนหรือขายหัวเราะจากรูปเล่มที่เป็นสิ่งพิมพ์ก็จะกลายเป็นแอนิเมชันเช่นก้านกล้วยทำไมถึงต้องใช้ก้านกล้วย เพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นต้นไม้ที่คนไทยชอบปลูกในหนังผีก็ชอบใช้ คือถ้าเห็นต้นกล้วยเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเห็นในหนังฝรั่งหรือหนังจีนหนังอะไรก็ตามเพราะคนทั่วโลกเขาเห็นต้นกล้วยเขาจะคิดถึงก็คือไทยเนี่ยแหละเอาหลักๆเลย พูดถึงไหนแล้วนะก้านกล้วยเป็นไรอะน้องๆรู้จักก้านกล้วยไหมคือใคร ช้างทำไมต้องใช้ช้างอ่ะ ช้างเป็นสัตว์มงคลของไทยไงคนทั่วโลกก็จะอ๋อก้านกล้วยนี่มาจากเมืองไทยนี่เองกวนหยูต้าเซี่ยงนะฮะ因为大象是我们泰国的吉祥动物นะฮะเป็นสัตว์นำโชคที่เป็น我们泰国的象征นะ象征นี่หมายถึงสัญลักษณ์เลย signature ของเมืองไทยใช้หอยก็ได้นะ เชลดอนเคยดูไหมเคยดูเชลดอนไหมโอ้โหเรื่องนี้ดังมากแล้วเป็นแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จมากๆของไทยไม่ใช้สัตว์ก็ได้นะใช้บางทีใช้พี่เบิร์ดก็ได้นะเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์ คือเราก็ต้องการที่จะปั้นให้แบบพี่เบิร์ดเนี่ยกลายเป็นแบบไอดอลไปเลย แล้วในระดับโลกเนี่ย在世界平台บนเวทีโลก คุณนึกถึงการ์ตูนอะไร คุณก็จะนึกถึงค่าย DC Universal Walt Disney น่าจะเป็น Walt Disney มากกว่าที่คุณจะรู้สึกว่าเนี่ยคือเจ้าแห่งการ์ตูนที่แท้จริงนะครับคนจีนก็จะเรียกว่าตีชื่อหนีไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์คนจีนจะเรียกสั้นๆว่า米奇老鼠老鼠แปลว่าหนูนะครับ米奇ก็คือนางมิกกี้เนี่ยแหละบางคนก็จะพูดถึงวินนี่เดอะพูแต่ว่าช่วงนี้วินนี่เดอะพูในประเทศจีนนี่ห้ามพูดถึงเพราะว่า character หน้าตาของวินนี่เดอะพูเนี่ยคล้ายกับท่านผู้นำแล้วก็บางคนก็จะพูดถึง Snow White 白雪公主白คือขาว雪คือหิมะ公主ก็คือเจ้าหญิงมี白雪公主ก็ต้องมี白马王子白คือขาว马คือม้า王子คือเจ้าชายนะก็ต้องนึกถึงเจ้าชายขี่ม้าขาวแต่ว่าวอลต์ดิสนีย์เนี่ยนะครับไม่ได้ฝังรากลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคนจีนที่โตมาเท่าไหร่เพราะว่าคนจีนในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับประเทศยังปิดอยู่การ์ตูนต่างชาติเข้าไม่ถึงเด็กๆจีนเนี่ยก็เลยโตมากับการ์ตูนประเภทอิงพงศาวดารเป็นหลักสามก๊ก三国演义ไซอิ๋วซีโหยจี้พอพูดถึงสามก๊กเนี่ยคนจีนก็จะได้ศึกษาประวัติศาสตร์การวางแผน พอพูดถึงซีโหยจี้ซีนี่คือ West ใช่ไหมเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Journey to the West คือเป็นการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปชมพูทวีปเพื่อที่จะเอาพระไตรปิฎกกลับมาในสมัยราชวงศ์ถังก็จะเป็นเรื่องของศาสนาและคุณธรรมคนจีนเนี่ยนะครับจะบอกเด็กๆเสมอว่าเวลาจะเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยพงศาวดารทั้งหมดเลยนะจะต้องอ่านจากไซอิ๋วก่อนแล้วค่อยไปอ่านสามก๊กเพราะอะไรครับถ้าหากว่าคุณไปเริ่มอ่านสามก๊กก่อนเนี่ยนะคุณจะกลายเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่ถ้าหากว่าเด็กๆถูกปลูกฝังตั้งแต่ซีโหยจี้หรือว่าไซอิ๋วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีคุณธรรมไทยเรา หลักๆเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากหนึ่งคือ迪士尼นะวอลต์ดิสนีย์สองคือประเทศไหนรู้ไหมครับ ญี่ปุ่น日本อย่างการ์ตูนที่พวกเราอ่านกันเยอะๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคนันวันพีซตั้งแต่การ์ตูนจริงๆไปจนถึงการ์ตูน XYZ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชนชาติที่แบบว่าจินตนาการเนี่ยนะฮะเตลิดเปิดเปิงมากนะก็จะมีตัวลายมั่ง คืออะไรโดราเอมอนมีอีคิวซัง日本有一休和尚ญี่ปุ่นเนี่ยมีอีคิวซังจีนมี ถังซันจัง จีนมีพระถังซัมจั๋งเห็นไหมก็สร้างขึ้นมาเทียบกัน迪士尼有白雪公主ดิสนีย์มี Snow White 中国有还珠格格คนจีนก็จะนึกไปถึงองค์หญิงกำมะลอมากกว่า นึกออกไหมฮะคือคนจีนเนี่ยก็จะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงความเป็นจีนออกมามากที่สุดซึ่งผมมองว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าทำให้คนจีนเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเลยมีความเป็นชาติสูงมากรักในวัฒนธรรมแล้วก็ผูกพันกับสิ่งต่างๆสูงมาก การ์ตูนเนี่ยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากนะครับมันไม่ใช่แค่หนังสือแล้วอะโลกทุกวันนี้从书就变成电视剧从电视剧就变成电影从电影就变成玩具从玩具就变成生活คือจากหนังสือเนี่ยมันก็กลายเป็นซีรีส์ในโทรทัศน์จากซีรีส์โทรทัศน์เนี่ยก็กลายเป็นภาพยนตร์จากภาพยนตร์เนี่ยก็มาสร้างผลิตเป็นของเล่นนะจากของเล่นเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนจากส่วนหนึ่งของชีวิตคนมาสร้างเป็นโยเลอร์เหยมาสร้างเป็นสวนสนุกได้นี่คือแนวทางในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นวงจรชีวิตของตัวการ์ตูนไปจนกระทั่งถึงแนวทางธุรกิจอย่างดิสนีย์เนี่ยก็จะมีเป็น Disney World Resort นะครับ迪士尼世界度ชื่อ迪士尼世界度假区ค่าย Universal ก็มาสร้างเป็น Universal Studio 环球影城เพื่อที่จะโอ้โหกอบโกยรายได้มหาศาลเลยครับซึ่งก็ทำให้คนจีนเนี่ยได้เข้าถึงความเป็นการ์ตูนแบบ international มีความเป็นกัวจี้化กัวจี้คือ international มากขึ้นแต่ว่าการ์ตูนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจีนเนี่ย ก็ไม่ใช่การ์ตูน ที่มาจากค่ายต่างชาตินะครับเพราะว่าการ์ตูนจากต่างชาติเนี่ยก็จะไม่ได้รับการ back up สนับสนุนจากรัฐบาลมากเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นคนจีนก็จะได้เสพการ์ตูนด้วยฝีมือคนจีนเรื่องนั้นสร้างขึ้นมาเป็นวรรณกรรมที่เรียกได้ว่าทัดเทียมกับ日本的哆啦 A 梦 ทัดเทียมกับโดราเอมอนของญี่ปุ่นก็คือสี่หยางหยางของจีน เวลาเราดูการ์ตูนเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องจะมีองค์ประกอบตัวละครที่ถูกสร้าง character ขึ้นมาให้คนจดจำตัวเอกคือสี่หยางหยางที่เหมือนกับเป็นแพะพระเอกของเรื่องนะแพะพระเอกคืออะไรทำไมแพะถึงมาเป็นพระเอกเอ้าประเทศไทยเนี่ยยังสร้างการ์ตูนจากหอยได้เลยยังสร้างช้างก้านกล้วยได้เลยแพะทำไมต้องแพะ为什么要是羊คนจีนชอบกินแพะมากแพะเป็นสัตว์มงคลของจีนด้วยนะคนจีนนี่ชอบคนที่เกิดปีแพะแล้วก็เข้ากับคนง่ายมีนิสัยน่ารัก ก็เลยตั้งเป็นสีหยางหยางตัวอักษรสีตัวนี้ก็แปลว่ามงคลอยู่ละเวลาเราพูดหยางหยางติดกันนะมันก็ฟังดูน่ารักดีนะครับไม่ใช่หยางหยางพ่อดารารูปหล่อนะครับแต่ว่าสีหยางหยางนี่หมายถึงแพะนำโชค ทำไมตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าหนึ่งนอกจากจะเอาใจเด็กได้แล้วสองก็คือในอนาคตเนี่ยยังสามารถที่จะใช้เป็นสัญลักษณ์นำโชคที่สามารถทำมาค้าขายกับผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยตัวละครต่อมาก็จะมีเหม่ยหยางหยางแทนชิซุกะ เหม่แปลว่าสวยก็มีแพะสวย นะมีหลันหยางหยางก็คือแพะขี้เกียจให้สีหยางหยางเนี่ยแทนโดราเอมอนคือเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ต้องมีหยางชุนหรังหยางชุนหรังตัวนี้ก็คือม่านหยางหยางคำว่าม่านนี่หมายถึงแบบแพะช้าแพะช้าก็คือแพะแก่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแพะเขาถึงเรียกว่าหยางชุนหรังตัวร้ายการ์ตูนจะต้องมีตัวร้ายตัวร้ายนี่ก็คือคุยไท่หลังคำว่าหลังเนี่ยก็คือหมาป่าอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเปรียบเทียบแสดงให้เห็นว่าอ๋อแพะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความดีความน่ารักความเป็นมิตรส่วนหลางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเจ้าเล่ห์หมาป่า คุยนี่คือสีเทาไอ้ตัวผู้ร้ายเนี่ยก็จะมีเมียเมียตัวนี้เรียกว่าหงไท่หลังสีแดงแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้หญิงแสดงให้เห็นว่าแม้กระทั่งเรื่องของสี ก็ยังมาเกี่ยวข้องคือทำให้เด็กเนี่ยคิดว่าอ๋อคุยเนี่ยสีเทาแสดงให้เห็นถึงความเป็นเพศผู้หงเนี่ยสีแดงแสดงให้เห็นถึงความเป็นเพศเมียคุยไท่หลางตัวนี้วันๆเนี่ยจะคิดแต่เรื่องคอยจะไปจับแพะมากินแต่ว่าเนี่ยมี character ของหัวหน้าครอบครัวที่รักเมียมากและก็ กลัวเมียมากคือกลัวนางหงไท่หลางมากอาจจะตีความหมายว่าเป็นการรักและให้เกียรติภรรยาเพราะนั้นเนี่ยนะครับผู้ชายจีนส่วนมากก็เลยจะโตขึ้นมากลายเป็นผู้ชายที่กลัวเมียซะเป็นส่วนใหญ่นะผู้หญิงจีนก็เลยบอกว่าถ้าเราจะหาแฟนเราหาแฟนแบบผู้ชายจีนดีกว่าเพราะผู้ชายจีนจะเป็นคนที่รักและให้เกียรติภรรยาผู้หญิงเนี่ยมักจะกลายเป็นผู้นำครอบครัวคือผู้หญิงจีนเนี่ยผมใช้คำว่าส่วนมากนะก็จะมี character 人格มี性格ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาแต่ใจนิดนึงลักษณะคล้ายๆกับหงไท่หลางนะนี่ก็คืออิทธิพลของการ์ตูนจะสังเกตได้ว่าไม่จำเป็นต้องสอนแต่เรื่องราวทุกอย่างจะถูกสอดแทรกและเด็กเนี่ยซึมซับเข้าไปโดยอัตโนมัติอยากให้เขาโตมาอย่างไรให้เขาดูเรื่องนั้น อยากให้เขาเป็นคนฉลาดเฉลียวให้เขาดูสั้นกัวเหยียนยี่อยากให้เขาเป็นคนมีคุณธรรม ให้เขาดูซีโยจี้ให้ดูไซอิ๋ว อยากให้เขาเป็นคนสดใสร่าเริงให้เขาเอาอย่างสีหยางหยางก็คือเป็นคนอย่างสีหยางหยางจีนเขาก็ได้วางแผนมาหมดแล้วมีคำพูดที่ว่า卡通最主要的功能就是教训小孩自然就会自然就懂การ์ตูนเนี่ยมีคุณสมบัติหลักๆก็คือสั่งสอนเด็กแทนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ต้องสอนก็เข้าใจนี่แหละครับคือคุณสมบัติที่สำคัญของการ์ตูนเพราะนั้นนะถ้าเราอยากจะให้เยาวชนของชาติเป็นอย่างไรผมว่าการให้ความใส่ใจในการพัฒนาการ์ตูนของไทยให้มีอัตลักษณ์และให้เด็กไทยเนี่ยโตมาแบบมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมีเสน่ห์แบบไทยๆผมว่าอันนี้สำคัญมาก การ์ตูนขาทงคนจีนเรียกว่าขาทง อ๋อยังมีอีกมีลักษณะหนึ่งคือม่านขว้าคำว่าขว้านี่แปลว่ารูปภาพหรือภาพวาดเพราะฉะนั้นคำว่าม่านขว้าจะเป็น subset ของขาธงอีกทีขาธงคือการ์ตูนที่มันกว้างกว่าไงคือจะเป็นภาพวาดหรือจะเป็นแอนิเมชันอะไรก็ได้今天的节目到此结束下周同一时间不见不散สำหรับนี้นะครับเวลาของรายการ จีนจำเป็น กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ